สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยวตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันนะคะ ภายในวัดโพเก้าต้น จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ วัดโพเก้าต้นนี้ก็เป็นวัดวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ เพราะว่าตามตำนานตามที่เราเคยได้ดู เอ่อหนังหรือละครเรื่องค่ายบางระจันเนี่ย เขาก็จะพูดถึงวัดโพเก้าต้น ซึ่งมีพระอาจารย์ธรรมโชค ที่พวกชาวบ้านสักการะนะคะ เอ่อเคารพนับถือแล้วก็มาเรียนให้ท่านได้สั่งสอนค่ะ แล้วก็มีการต่อสู้ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ บ้านบางระจัน ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านบางระจันนะคะ อันนี้เป็นภายในวัดโพเก้าต้นนะคะ ก็จะมีผู้คนมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็วิหารหรือศาลนะคะ ของพระอาจารย์ธรรมโชติ บ้านบางระจันแห่งนี้นะคะ เนี่ยเขาเรียกตำบลบางระจันเนี่ย ชาวบ้านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวมีความรักชาติ ที่เข้มข้นมากค่ะในสมัยกรุงศรีอยุธยา จะเห็นได้ว่ามีเรื่องราวที่ชาวบ้านรวมตัวกันช่วยปกป้องรักษาผืนแผ่นดินนะคะ ที่เขาอยู่เนี่ย ไม่ให้ข้าศึกมาตีแตกได้ง่าย แต่ก็เสียเลือดเสียเนื้อไปเยอะนะคะในสมัยก่อน อันนี้คือป้ายรายชื่อวีรชน ที่มีชีวิตแล้วก็เสียสละในสมัยตอนที่มีค่ายบางระจันนะคะ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นค่ายบางระจันให้เห็นให้เราได้เห็นนะคะว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งของค่ายบางระจันตอนสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ชาวบ้านรวมตัวกันต่อสู้กับพม่า อย่างสุดกำลังค่ะ เราก็ได้ดูละครดูหนังนะคะ เวลาตอนนั้นเวลาย่าพรดูเนี่ยย่าพรอดน้ำตาไหลแล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจของ ชาวบ้านบางระจันมากๆค่ะ ที่ได้ต่อสู้เพื่อผืนแผ่นดินไทย ไม่ให้ข้าศึกมาลุกรานได้ง่ายๆ ย่าพรก็เลยเดินทางมานะคะให้ Google นำทางมา ที่วัดโพเก้าต้นแห่งนี้เพื่อที่จะมา ดูนะคะ ได้เห็นสิ่งต่างๆถึงว่าจะเป็น นานมาแล้วแต่ย่าพรก็ ซาบซึ้งค่ะ ในความมีน้ำใจและความเสียสละของชาวบ้านบางระจัน ย่าพรก็อยากเห็น วิถีชีวิต ของชาวบ้านบางระจันนะคะ ในตลาด ในตลาดแห่งนี้นะคะตลาดไทยย้อนยุค แห่งบ้านระจันเขาจะเขียนว่าตลาดไทยย้อนยุค บ้านระจัน เราก็มาเที่ยวได้นะคะ มาดูประวัติดูความเป็นมาดู สิ่งของที่ แล้วก็ดูสถานที่ค่ะ แต่ว่าที่ อนุสาวรีย์เขาที่เขาสร้างไว้นะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะเราต้องไปอีกที่หนึ่ง อันนี้เพียงแต่เป็นตลาดไทยย้อนยุคค่ะ ก็จะมีคนนะคะมีผู้คนที่ถือ หาบเห็นไหมคะหาบกระป๋องหาบไปหาบมาเนี่ยเขาให้ดู วิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะในสมัยก่อนนั้น ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะแล้วย่าพรก็จะออกไป ถ่ายคลิปตามสถานที่ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะคะ ท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ